คืนวันที่ 15 พฤษภาคม 2002 นัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเรอัลมาดริดเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน ตอนนั้นมาดริดคือทีมรวมดารา กาลาติกอส มีโรนัลโดบราซิล ฟิโก้ โรเบโต คาร์ลอส แล้วก็ซีเนดิน ซีดาน ที่เพิ่งย้ายมาด้วยค่าตัวสถิติโลกในเวลานั้น 77.5 ล้านยูโร แฟนบอลคาดหวังว่าซีดานจะทำสิ่งพิเศษให้คุ้มเงินที่เสียไป เกมนั้นเปิดมาเลเวอร์คูเซนสู้สุดใจตามตีเสมอได้ 1-1 ทำให้เกมตึงเครียดนาทีที่ 45 ก่อนหมดครึ่งแรกไม่กี่วินาที โรเบโต คาร์ลอสวิ่งตะบึงขึ้นมาทางซ้าย บอลหลุดล้นๆ แต่เขาไม่สนใจ ดีดบอลครึ่งหนึ่งเหมือนจะลอยออกหลัง บอลพุ่งสูงลอยข้ามแนวรับมาตกตรงหัวกะโหลกเขตโทษ จังหวะนั้นเองซีดานยืนรออยู่ เขาขยับแค่ครึ่งก้าวสบตากับบอลแล้วซัดวอลเล่ด้วยซ้ายเต็มข้อ ลูกนั้นพุ่งโค้งเสียบเสาอย่างงดงาม ราวกับถูกวาดด้วยพู่กันของศิลปิน ทั้งสนามเงียบไปชั่วขณะ คนพากย์พูดไม่ออก ก่อนจะระเบิดเสียงตะโกนอย่างสุดเสียง ภาพที่ซีดานวอลเล่คืนนั้นกลายเป็นโปสเตอร์ กลายเป็นตำนานที่เด็กยุคหลังยังเปิด YouTube ดูซ้ำๆ และนั่นคือประตูที่พามาดริดคว้าถ้วยยูโรปสมัยที่ 9